สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้านุ้ยจะไปทานมื้อกลางวันนะคะ อยู่ใกล้ๆคอนโดเลยนะคะ ก็คือเดินลงมาปุ๊บนะคะ อยู่ตรงอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เขาเพิ่งมาเปิดใหม่ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าวันนี้ทางร้านนะคะ เขาขายเมนูอะไรบ้างนะคะ ติดตามป้านุ้ยเลยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทาน อาหารกันดีกว่า ชื่อว่าร้านอะไรนะ
ตอนนี้ป้านุ้ยก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านพิซซ่านะคะ เป็นแบบโฮมเมดนะคะ ซึ่งเขาอยู่ตรงหน้าคอนโดที่ป้านุ้ยพักเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ป้านุ้ยเข้ามานะคะ เขาตกแต่งแล้วเขาเพิ่งเปิดไม่ได้ได้ไม่นานนะคะ จากเดิมตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านกาแฟ ตอนนี้เขาทำเป็นร้านอ่าพิซซ่าโฮมเมดแล้วก็เนี่ยค่ะสามารถเลือกทานเป็นทีละชิ้นได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะคะ ห้าสิบ หกสิบ แล้วแต่หน้านะคะ ถ้าเราไม่แบบทานแบบเบาๆกับเพื่อนนะคะ หรือเราอยากทานหลายๆหน้า เราก็เลือกทานเป็นชิ้นแบบนี้เลย เขามีให้เราเลือกหลายหน้าเลยนะคะ อันนี้ป้านุ้ยก็ อ่า ช่วงรออาหารป้านุ้ยก็มาขอถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะ เขาก็ตกแต่งแบบ แบบดูน่านั่งนะคะ ถึงแม้ว่าร้านเล็กๆนะคะ ก็จะดูแบบนั่งแบบสบายๆ แล้วเขาตกแต่งเหมือนแบบ อ่าเนี่ยค่ะ ดูเหมือนแบบแสงใช้แสงโทนแบบออกส้มๆนะคะ อันนี้พิซซ่าของป้านุ้ยก็มาแล้วนะคะ อันนี้ป้านุ้ยทาน น่าจะเป็นหน้า แฮมเห็ดนะคะ ตรงนี้มัสลูมอะค่ะ อันนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้หนึ่งชิ้นนะคะ ที่เราเลือกมานะคะ พอดีวันนี้ป้านุ้ยสั่งมันหมดสามหน้าด้วยกัน เมนูนี้น่าจะเป็น ผักโขมนะคะ น่าจะเป็นหน้าผักโขม นะคะ นะคะ พอเขาเสิร์ฟมานะ เขาจะเอาไปอุ่น แล้วก็ทานร้อนๆนะคะ ก็จะอร่อย อันนี้ก็ สี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ เวลาเราสั่งออเดอร์เขาจะสแกน ให้เราสแกน คิว อาร์ code เราก็เลือกเมนูเราก็สั่งนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า double cheese นะคะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทเหมือนกัน เพราะว่าราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ประมาณ สี่สิบห้า บาท แต่ก็จะต่างกันไป ห้าสิบ หกสิบ หกสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ราคาจะไม่แพงเกินนี้ เราสามารถสั่งทั้งถาดก็ได้นะคะ เขาก็ถาดประมาณ สามร้อย ขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็น อ่า สปาเกตตี้นะคะ ป้านุ้ยก็สั่งเป็นแบบ อ่า น่าจะเป็น อ่า หน้า อ่า ครีมนะคะ จะว่าเหมือนคล้ายเหมือนคาโบนาร่า นะคะ แล้วก็มีเบคอนด้านหน้า ด้าน ด้านบนมานะคะ แล้วก็โรยมาด้วยชีสนะคะ ตรงนี้คือรสชาติความละมุน ถ้าคนไหนที่ชอบทานอาหารที่เป็นเหมือนคาโบนาร่า สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ พิซซ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารอิตาเลียนแบบนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันออกเลี่ยนใช่ไหมคะ อันนี้วันนี้ป้านุ้ยอยากมาลองดู จานนี้ของป้านุ้ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ร้านของเขาก็จะอยู่ที่ อ่า ถนนตรงข้ามกับชามนะคะ ชามบูติกรีสอร์ทนะคะ ชื่อว่าร้านออกูสนะคะโฮมเมดนะคะ อยู่ตรงข้ามนะคะเนี่ยออกูสนะคะ อยู่ตรงข้ามกับอ่าค่ะอยู่ตรงข้ามกับเดอะบูติกรีสอร์ทเลยนะคะ search มาเจอแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้านุ้ยจะเดินกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ วันหยุดของป้านุ้ยในการมาทานอาหารนะคะเนี่ยค่ะ